แต่พี่น้อง ฟังนะครับ ถ้าพี่น้องมี สองขอบแบบนี้ ของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สองขอบแบบนี้ เรายินดีรับในราคา ห้าพัน บาท เหรียญแบบนี้หลายๆท่านสอบถามมาราคาสูงมากน้อยขนาดไหน พี่น้องหลายๆคนคงจะมีการเก็บสะสมกัน นะครับส่วนราคาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปคลิปนี้เนาะเราจะนำเอาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆสำหรับเหรียญ Error Coin นะครับพี่น้องเหรียญ Error Coin ชนิดราคายี่สิบห้าสตางค์ว่าปีไหนที่หาได้ง่ายที่สุด เนาะ เออแล้วก็แบบไหนล่ะที่มันมีราคา นะครับเราจะมาพูดคุยฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในคลิปคลิปนี้ก่อนที่เราจะไป พูดคุยเรื่องเหรียญ สองขอบนี้นะครับหรือว่าเหรียญ Error Coin ก็ฝาก พี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามและกดกระดิ่งสั่นเนาะท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ พร้อมแล้วเราไปที่เหรียญเหรียญนี้กัน เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ เป็นเหรียญกษาปณ์อลูมิเนียมบรอนซ์ ภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะพี่น้อง ซึ่งท่านก็จะเห็นเป็นลักษณะขอบสองขอบหลายๆคนสอบถามมาว่าเขาซื้อกันไหม ราคาสูงหรือเปล่า นะครับสูงไม่สูงเดี๋ยวเรารู้กันนะพี่น้อง ซึ่งภายในวงขอบนั้นระบุภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า นะครับหรือว่าองค์พ่อหลวงของเรานั่นเองวงขอบ เป็นเฟืองโดยรอบนะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับที่สอบถามมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวกับเหรียญปีพศนี้และก็ลักษณะแบบนี้นะครับ เหรียญที่เป็นลักษณะสองขอบแบบนี้ นะพี่น้องเหรียญที่เป็นลักษณะสองขอบแบบนี้ มีเพียงแค่ บางท่านเท่านั้นเองนะครับบางท่านเท่านั้นเองที่มีความต้องการและหลายคนก็ยังไม่ได้มีความต้องการในลักษณะแบบนี้ของปีพศนี้แต่พี่น้อง ฟังนะครับ ถ้า พี่น้องมี สองขอบแบบนี้ ของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สองขอบแบบนี้ ของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองและปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับพี่น้อง เรายินดีรับในราคา ห้าพัน บาท เหรียญสองขอบ นะครับเหรียญสองขอบสองปีพศนี้เรายินดีรับในราคา ห้าพัน บาทสภาพสวยๆนะครับเราให้ ห้าพัน บาท เออนะพี่น้องราคาสูงมากนะครับ ห้าพัน ถูกหวยเลยทีเดียวนะพี่น้อง ถูกหวยเลยก็ว่าได้ แต่ มีแต่อีกแล้วนะมีแต่อีกแล้ว วันนี้ค่า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบและปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นเหรียญสองขอบแบบนี้ นะครับเป็นเหรียญสองขอบแบบนี้ของสองปี ปีสามสิบและปีห้าหนึ่ง เรายินดีรับกับพี่น้องในราคาห้าร้อยบาท นะครับ ห้าร้อยบาท ปีสามสิบและปีห้าหนึ่ง นะพี่น้องขอสภาพสวยๆหน่อยนะครับห้าร้อยบาทยี่สิบห้าสตางค์แลกได้ห้าร้อยบาทไม่ธรรมดานะพี่น้อง แต่เชื่อได้เลยว่าสองปีนี้เยอะแน่นอน นะแต่ เหรียญปีพศนี้นะครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับปีสี่หนึ่ง ยังไม่มีราคาการซื้อขายนะครับแต่ถ้าเกิดในจำนวนที่เยอะเรายินดีให้ในราคา สองบาท นะครับเรายินดีให้ในราคาสองบาทต่อเหรียญเนาะ ประมาณนั้นนะครับสองบาทต่อเหรียญ เพียงแค่สองปีพศเท่านั้นแต่ สองปีพศที่มีราคา ห้าพัน บาทที่เราให้เป็นเหรียญปกตินะครับเรารับอยู่ที่ราคา สามพันห้าร้อย บาท นะครับก็คือปีสี่สองและปีสี่สี่ ปกติ ส่วนปีสามสิบและปีห้าหนึ่งปกติเราให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท นะครับพี่น้องนี่คือราคาเหรียญเล็กๆนะครับแต่มีราคาสูงหลาย ร้อยเท่าตัวนะครับ ใคร จะกล้าขายบ้างนะพี่น้องติดต่อเรามานะครับพี่น้องติดต่อเรามาตามช่องทางต่างๆที่เราลงไว้ให้ในคลิปต่างๆนะครับพี่น้อง อ่าอยากขายก็ติดต่อมานะครับแต่ถ้าอยากจะเก็บก็ยินดี กับพี่ๆน้องๆนะครับเราจะได้มี นักสะสมเดินทางไปด้วยกันนะครับสำหรับเหรียญกระสาบ หมุนเวียนต่างๆขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพี่น้องเอาละสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องมาฝากพี่ๆน้องๆเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ